สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมในฝั่งของราษฎร์บูรณะกันบ้างค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ กับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่าลุมพินีวิลล์ ราษฎร์บูรณะ-ริเวอร์วิว สอง ค่ะ คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่แขวงบางปะกอกเขตราษฎร์บูรณะกรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ และห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันวันนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะน่าอยู่แล้วก็ใหม่มากๆเลย ในห้องจะเป็นยังไงตามขึ้นไปชมกันค่ะ และห้องที่วันนี้เราพาคุณผู้ชมขึ้นมาชมกันนะคะ จะอยู่ที่อาคาร B ค่ะ อยู่ที่ชั้น หก ห้องเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้า เข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับภายในห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องเปล่าค่ะ จะมีทั้งหมด หนึ่ง ห้องนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำพร้อมกับระเบียงห้องด้วย ในห้องนี้นะคะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ตารางเมตรด้วยกันค่ะ เข้ามานะคะ เราจะเจอโซนแรกเลยก็คือด้านซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้นะคะ ส่วนบริเวณฝั่งขวามือค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหาร ลึกเข้าไปในตัวห้องค่ะนะคะ ก็สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นได้ ที่ติดกันเลยค่ะนะคะ จะเป็นส่วนพื้นที่ของระเบียงห้องนั่นเองค่ะ ในห้องนี้นะคะ จะมีติดเครื่องปรับอากาศมาให้อยู่แล้วด้วยค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือของตัวห้องค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นมุมของห้องนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงห้องนอนนี้นะคะ คุณสามารถวางเตียงไซส์ขนาด หก ฟุตได้ และก็มีตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ติดกันนะคะ ส่วนฝั่งขวามือค่ะ จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่นะคะ เขาแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง และก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการลุมพินีวิลล์ราษฎร์บูรณะ ริเวอร์วิว สอง เดินทางง่ายๆ โดยเริ่มต้นจากเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม โดยขับตรงไปยังถนนพระราม สาม ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราษฎร์บูรณะ ขับตรงไปอีกประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ห้องที่โบพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะนัดหมายเข้ามาชมสถานที่จริงค่ะพิมพ์แชทมาหาพวกเราได้เลยผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมง่ายมากขึ้นกว่าเดิมกับแอปพลิเคชันบ้านๆที่คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดเพื่อไปเลือกทรัพย์ได้เลยค่ะในทรัพย์นะคะก็จะมีให้เลือกมากกว่า สองพัน รายการเลยทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าค่ะในแอปพลิเคชันนี้เรียกว่าครบจบที่เดียวเลยค่ะสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ